ผ้าคลุมสีฟ้าที่คุณแม่ตามหานะคะ จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เป็นสีฟ้าที่ต้องบอกเลยค่ะว่าถูกต้องมากๆนะคะ เพราะว่าใส่แล้วสวยขึ้นสุดๆนะคะ ที่ร้านเนี่ยใช้ผ้าคลุมนะคะ เป็นสีออกขาวเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ทำให้ใส่แล้วขึ้นมากๆนะคะ ยิ่งคู่กับสีฟ้าด้วยเนี่ยยิ่งสวยเปล่งประกายมากๆนะคะ คุณแม่นะคะถ้ามีธีมสีฟ้านะหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะมาจัดตัวนี้ได้เลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าผ้าคลุมเนี่ยดียังไงนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยชื่นชอบมากๆนะ เพราะว่ามันอำพรางนะคะ ทั้งต้นแขนทั้งหน้าท้องนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่อึดอัดด้วยนะคะ ญาติผู้ใหญ่บางบางท่านของเรานะเขาไม่ชอบอะไรแบบรัดแน่น ๆ อึดอัดนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเวลายกแขนเนี่ยเขาก็เหมือนใส่เสื้อนะคะ แล้วผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นดีไซน์ใหม่ ๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าทันสมัยนะคะ ใส่แล้วไม่ดูแก่ไม่ดูโบราณนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ คุณแม่นะคะ อย่าลืมเข้ามาจัดนะคะสำหรับสีฟ้าตัวนี้สวยมากๆ สวยลงตัวสวยหรูนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ ก็ดูดีนะคะ อย่าลืมนัดหมายเข้ามาลองแบบลองไซส์นะคะ แล้วพบกันค่ะ